ไม่ได้บันทึกวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำชุด กีบเพ้าประยุกต์นะคะ ไม่ใช่กีบเพ้า หลักๆก็จะเป็นกีบเพ้าที่ บีบลำตัวลงไปแบบนี้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นกีบเพ้า ทรงกีบเพ้ากระโปรงบานนะคะ กระโปรงบานก็จะมี คอจีนตั้งแถวนี้ก็จะมีผ่าใส่กระดุม 1 2 3 ลงไปประมาณนี้นะคะ นอกข้างล่างก็จะบีบเข้าตัวก็บริเวณนี้เท่านั้น นอกนั้นก็จะเป็นบานๆรูดๆนะคะ ทีนี้ผ้าที่เขานำมาตัด อันนี้ลูกค้านำผ้ามาตัดเองนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะ สีส้ม ส้มแดงนะคะนี่ผ้าบาเต๊ะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแบบมันจะสวยไหม ตอนนี้เมย์ทำ ตัดไปบางส่วนแล้วนะคะพี่น้องนี่ บางส่วนเลย นี่เมย์จะให้เห็นเบื้องต้นที่เมย์เขียนแบบเอาไว้แล้ว แล้วก็สร้างแพทเทิร์นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปลุ้นตอนที่ตัด ขึ้นมาเสร็จแล้ว แล้วก็เย็บขึ้นมาเป็นโครงสร้างตัวแล้ว เดี๋ยวเมย์จะให้ดู ขั้นตอนต่อไปด้วยกันนะคะ มาลุ้นว่า มันจะสวยประมาณไหนนะคะ อุ้ยเห็นหลอดไฟอยู่ข้างในเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เห็นหลอดไฟอยู่ข้างใน โอเคนะคะ เมย์ก็ยังไม่เคยทำนะคะ ปกติก็จะเห็นเขาตัดเป็นชุดผ้าไทยที่พวกครูใส่ไป สอนหนังสือกันนะคะ แต่คราวนี้เนี่ย เอา อันนี้ลูกค้าของเมย์เอามาตัดเป็นชุด ใหญ่เรียกว่าชุดใหญ่นะคะ เต็มลุคของเขานั่นแหละ เพราะว่าลูกค้าคนนี้จะใส่เต็มลุคมาก ที่ระยะระยะแบบโง้งมาเลยนะคะ แต่อันนี้ด้วยผ้าที่เป็นผ้าบาเต๊ะธรรมดานะคะ ก็เป็นผ้าถุงนะคะ ก็เอามาทำเป็นชุด ตอนต่อไปก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเอาว่าเมย์ก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะคะ เพราะเมย์ก็ เคยทำไปแล้ว แต่ตอนนั้นจะเป็นทรง A นะคะ เป็นเสื้อเรียบๆธรรมดา แล้วตัวกระโปรงก็เป็นทรง A ธรรมดา แต่อันนี้เอามาตัด ซึ่งเปลี่ยนไปจากหน้าปัดเดิมค่อนข้างเยอะ เมย์ก็เลย ต้องลุ้นเอานะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ด้วยสีของมันเนี่ยเมย์ว่ามันผ่านแล้ว มองเห็น หลายลี้เลยนะคะ มองเห็นหลายลี้เลยนะ สีเนี้ยมองเห็นหลายลี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ตอนนี้ เมย์ตัดส่วนนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ต่อไปก็จะเอาไปอัดกาวนะคะ อัดกาวส่วนบนนะคะ ส่วนล่างก็จะใส่ เป็นซับในไป ก็ ขั้นตอนต่อไป ได้ไหม ต่อไปก็จะทำแพทเทิร์นแขนนะคะตัวทำไปแล้วนะคะ แพทเทิร์นแขน 50 39 50โต๊ะจะรกมากเวลาทำแพทเทิร์นนะ